ถ้าพวกเราอยากสำเร็จในการทำโคกหนองนา หรือใช้ชีวิตอะไรก็แล้วแต่ บริหารการเงินตัวเองให้ดี เมื่อเราบริหารการเงินได้ดีแล้ว เราลองกลับไปมองนะครับ อย่างผมเองทำโคกหนองนา โคกหนองนาเรามีอนาคตไหม เราต้องวิเคราะห์ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าทำไปปีสองปีสามปีแล้วมองไม่เห็นอนาคตมันไม่ใช่ อย่างทุกวันนี้ใครมาเยี่ยมโคกหนองนาผมใครได้ดูคลิป YouTube ผมก็จะเห็นว่าปลามันเยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นนี่ก็คืออนาคตของเรา แต่ถ้าเราทำไปแล้วไม่มีอนาคต ผมว่าเราต้องมีการทบทวน มันอาจจะมีการผิดพลาดอะไรหรือเปล่า สิ่งที่เราจะแก้ไขปัญหาเมื่อเกิดความผิดพลาดได้คืออะไรครับ ดีที่สุดผมอยากให้พวกเราปรึกษาผู้รู้ ทุกเรื่องนะครับ เพราะบางครั้งเราไม่มีประสบการณ์ เราอาจจะผิดพลาดได้ อย่างเรื่องโคกหนองนานะครับ ท่านผู้ชมที่มีปัญหาอยากจะปรึกษาผมสามารถปรึกษาผมได้เลยครับ